ถ้ารถซีดานที่คุณคุ้นเคยสามารถพัฒนาให้หรูหราทันสมัย และประหยัดยิ่งกว่าเดิม ได้คุณจะรู้สึกอย่างไรยินดีต้อนรับสู่ Global Auto Motor วันนี้เราจะพาไปพบกับ Honda City สองพันยี่สิบหก รถซีดานยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือกว่าที่เคย Honda City สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้นด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกหรูหราไฟหน้าเลดทรงเรียว พร้อมไฟ daylight แบบ signature ของ Honda เพิ่มความโดดเด่น เมื่อมองจากระยะไกลเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยว และลู่ลมมากขึ้น เพิ่มทั้งความสวยงาม และประสิทธิภาพในการขับขี่ล้ออลลอยขนาดใหญ่ เสริมภาพลักษณ์ให้ตัว รถดูมั่นคงและทันสมัยยิ่งกว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร Honda City สองพันยี่สิบหก เน้นความหรูและความสะดวกสบายเป็นหลักแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้โอบรับสรีระดีขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกพรีเมียม เหมือนอยู่ในรถระดับสูงกว่านอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติกล้อง มองรอบคันและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ที่ช่วยให้ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ด้านสมรรถนะ Honda City สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้พลังสูงสุด ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า แต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ยังมีรุ่น e:HEV ไฮบริด ที่ใช้เทคโนโลยี ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ช่วยให้เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดให้การขับขี่นุ่มนวลแรงบิดทันใจ และอัตราการสิ้นเปลืองที่ต่ำมากระบบเกียร์ ซี วี ที ถูกปรับให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้น เพื่อการเร่งแซงที่มั่นใจและขับขี่ได้อย่างสบาย ระบบความปลอดภัยของ Honda City สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการอัปเกรดเต็มรูปแบบมาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย เพื่อให้การเดินทางของคุณปลอดภัยในทุกเส้นทาง สำหรับการวางจำหน่าย Honda City สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก และจะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตามสไตล์การใช้งานของผู้ขับขี่ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ปกติ และรุ่นไฮบริด โดยยังคงราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานคุณภาพสูง พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย นี่คือรถที่รวมความประหยัดความแรงและความหรูไว้ในคันเดียว Honda City สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถซีดานทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตคนเมืองยุคใหม่ ขอบคุณที่รับชม Global Auto Motor อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด และข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลก